วันนี้มาดูแปลงบานชื่นของโรงเรียน ปลูกไว้ เด็ก ของวอลเล่ กำลังคละสี ตั้งใจจะเอาฟางใส่ กลัวแต่ไก่ ไก่ป่าออกจะดื้อมาเคลียร์ ได้รดน้ำหนึ่งวัน ดอกคละสี นิจา ตีฉาบนะ ตีได้หรอกตีสามครั้งเหมือนกองอ่ะนะ <laughs> ฮะ ตีเหมือนกลองนั่นแหละอืม อะไร
ผู้ใหญ่คะขออนุญาตออกไปได้ไหมคะ
ออกไปไหนอีก
เปลี่ยนชุดเลยครับ
เปลี่ยนชุดอะไรนี่
ครับ
มันจะมาทันไหมน่ะ
ทันครับทัน
เออเออเอาไป เออครับเขาเริ่มงานสองโมงครึ่ง อ่ะก็ไปถึงแปดโมงฮะ ก็ประมาณแปดโมงเนี่ยไปเตรียมตัวก่อน
ครับน่าเล่น
โอ้ยสำคัญ โอ้เว้ย ปปลูกอะไรครูปลูกทั้งหมดปหกไม่ได้ปลูกสักสักคน
อ๋อสอบควรดีเหรอคะ
เออมีที่ดูแล มีแต่มาทำลายใส่ปุ๋ยครูหักอืม ทานตะวันอืมปีใหม่ในบานพอดีแหละ อืม ดูว่ามีเองไหมมาดูดอกนี่มันจะสวยๆเลยเห็นไหมต่อไปถ้ามันงามปั๊บมันจะบานเต็มนี้แหละเออ
ไม่รู้หัวใจ
คละสีเลยอืม เองรู้ไหมว่าบานชื่นแต่ละสีจะมีชื่อของครูแต่ละครูในโรงเรียนเรานะ ตั้งเป็นชื่อชื่อ อันนี้เอกลักษณ์ของโรงเรียนเราเลยคือสัญลักษณ์บานชื่นนี่แหละ นี่เป็นต้นไม้ที่ครูปรับปรุงพันธุ์เอง ถึงเวลาครูก็เอาจากทุ่งนาครูมาปลูก
ทำไมต้นไม้มันยังมีดอก
อืม
ต้นไม้ยังมีดอก
มันไม่งามอันนี้มันไม่งาม
ไอ้เตี้ยอยู่เลย
ต้องใส่ปุ๋ยอีก
เนี่ยแต่ว่าตัวเนี้ยสวยเลย
ยิ่งได้ปุ๋ยขี้ควายขี้วัวยิ่งดีอืม สงสัยเฮ้ยเองว่า ขอบริจาคจากนักเรียนได้ไหมว่าคนละคนละถุงถุงขาวๆมาก็มาใส่นี่โอ้งามเลย เองว่าได้ไหม
บ้านยายหนูมีต้นเลย
ใครมีนะเออใครมีอ่ะ
มี
อืม
เพชรนี่เส้นเดียวเต็มขี่รถไปหาคุณจารุณีเด้อ
ไว้ เออ โอ้ไปเอาเอาสตาร์ทมันกลัวมันไม่ได้สตาร์ทติ
ขี่รถไปหาคุณจารุณีเด้อ
เออ
คุณจารุณีเรียก
เออไปเอาสตาร์ท
อะไร อันนี้อะไรเกิด
นี่แหละทานตะวันดอกสีเหลืองบานใหญ่ๆ
เอาเคยเห็นแล้วครับ
อืมเคยเอ้เคยกินเม็ดทานตะวันไหมล่ะอืมเออ
นี่ สูงสุดแล้ว
อู้
แบบเป็นดอกแล้วอ่ะ
รู้ไหม รู้ไหมยายบิว
ไอบิวข้อเท้าหัก
โอ้ขาหักเขาว่าขาหักเลย
แล้วไอไอนั่นบอกว่าแต่เสียงโพดด่าคุยใหญ่ด้วย
เออนั่นแหละ
อะไรนะ
ครูไม่รู้เรื่องเลยน่ะเธอไหมครูไม่รู้เรื่องเลย
ใครใครจะ
ครูครูมาส่ง
โพดด่า
ครูครูส่งถึงบ้านเสร็จครูก็กลับเออ
โพดด่าคุยใหญ่
จนพอโทรมาหาครูจารุณี ว่า
แต่เสียงโพดด่าคุยใหญ่
ว่าอะไรเอาครูก็ไม่รู้เรื่องอ่ะเออ ครูก็เลยมา
ไอบิวค่ะไม่ยอมมาบอก
อืม มันขาหักครูก็ขาหักแบบไหนวะครูแค่
ฮะไอพี่ครับ
ขึ้นแค่กระโดดตบลงมาขาแพลงครูคิดว่าขาแพลงแล้วครูไม่เห็นด้วยนะอืมครูไม่เห็นตอนที่เขาลงครูมันจะเก็บลูกบอล แล้วก็แล้วครูก็ให้นั่งอืมครูก็ให้นั่งปั๊บก็เอาไปซื้อน้ำแข็งมาให้นวดเอามาให้ประคบ นั่งรอ ต้องสองชั่วโมงพวกนั้นก็ซ้อมกลับมาก็ไม่เห็นว่าเจ็บอ่ะกูจะยี่ขามันจะหักได้ไงวะ ฮะแล้วก็เอาเคยถามคุณทุกคนนะว่า ถ้าขาหักกู คนมันต้องเจ็บอ่ะ อะไรพอพอโพสปั๊บครู พอพาครูมาครูว่าจะไม่มานะ แต่ครูก็เออต้องมาเพราะมันเป็นการความเข้าใจผิดกันเออรถ พวกนี้ขึ้นรถนี้ไปอืม ฮะ
หนูว่า
พวกนี้ไปกับครูดุริยางค์อืม
เอาความเราขึ้น